รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิก
สวัสดีครับได้เวลาของรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา
สวัสดีค่ะ
หงษ์ทองครับ
เที่ยวมาทอล์ค
บอกทุกเรื่องเที่ยว
เนี่ยเราบอกทุกเรื่องเที่ยวจริงๆ
ครับนี่เพิ่งไปเที่ยวมาก็มา talk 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 กันในรายการ
ไปไหนมาไปไหนมา
ไปไหนมาทำบุญครับ
กล้าเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เดินสาย
กล้าเดี๋ยวนี้เนาะแล้วไม่น่าเชื่อมีวันหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อเราสนทนาธรรมกัน3คน3คนพี่น้องอีแมน
สงบ ครับ
พี่กล้ายืนกัน3คน
ปรากฏว่า
คนที่สอนเรื่องธรรมะคืออีนี่ เนี่ยพี่หลวงพ่อไพศาลอ่ะพี่ต้องนึกถึงแล้วก็หันไปมองหน้าอีแมน
อืม
ไม่เบาเนาะ
เออ
ไกลพิษแบบมาสายบุญจ้า
เออก็ เทศไปแล้วหนึ่งบทอะไรอย่างนี้หนึ่งกันอย่างนี้
นางเครียดไปเทศพี่แมนไปหนึ่งกันพี่แมนยังไม่เข้าหัวเอากันนี้ไปพี่แมนพี่ขออีกหนึ่ง มีคำถามไหมจ๊ะ
ใช่แล้วนะฮะอันนี้เป็นคำถามไฮไลท์เลยนะครับก็เป็นพิธีกรดังในวงการบันเทิงนะฮะมาถามพิธีกรท่องเที่ยวที่ดังเหมือนกันนี
อุ๊ยตาย่
<laughs> วันแหวนปวริศานะถามเข้ามานะครับผมคือถามพี่การบอกว่าถ้าจะไปอียิปต์แล้วอยากเที่ยวต่อที่เปตราจอร์แดนเนี่ยควรแบบไปกี่วันดีคะอาทิตย์หนึ่งพอไหมหรือควรนานกว่านั้น อืม
หรือประมาณกี่วันอะไรอย่างนี้เนาะคือน้องอ่ะอยากไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
แต่คือพี่อ่ะ
อาทิตย์นิด
อาทิตย์คือถ้าประเทศเดียวโอ้พอไหว
ๆครับ
อาทิตย์หนึ่งอ่ะอียิปต์อย่างเดียวยังตึงเลยนะ
อียิปต์ อ่า
นึกดูว่าเราต้องอยู่ไคโร
ครับ
ใช่ไหมเสร็จบินไปอัสวาน
ครับ
บินไปอัสวานอยู่ในอัสวานลักซอร์
ครับ
เนี่ยเห็นไหมอัสวานลักซอร์อาบูซิมเบล
ครับ
แค่จากอัสวานไปอาบูซิมเบลอ่ะเดินทาง3ชั่วโมงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าอาทิตย์เดียวอ่ะก็คงจะได้แค่อียิปต์
เออ 7 วัน ครับใช่ผมก็เห็นด้วยไม่งั้นมันจะวิ่งมากเลยพี่
ใช่อาทิตย์ ใช่หรือไม่ก็ต้องตัดอาบูซิมเบลออก
ครับ
แล้วก็เหลือแค่ไคโร อัสวานลักซอร์
อืม
อ่ะอาทิตย์หนึ่งเอาอยู่แต่ถ้าหนูจะต่อไปด้วย
ครับ ไป จอร์แดนอีก
ต่อไปเพทรา นางไม่ได้ต่อไปจอร์แดนนางต่อรองกับฉันด้วยนะจ๊ะมันมีข้อความแบบนี้พี่บอกว่าน่าจะไม่พอนั้นเพทราอย่างเดียวก็ได้ค่ะไม่ไปส่วนอื่นของจอร์แดน
อ่าคือไปแบบแลนด์มาร์กอันเดียวเลย
นางกลับไปโพสท่าสวยๆที่เพทราอย่างเดียวแล้วนางกลับอะไรอย่างงี้ก็มันก็ต้องบินไปอัมมานอยู่ดีใช่ไหมบินไปลงอัมมาน
ครับ
หรือจะพุ่งไปเลยอะต่อในนั้นก็ต้องมี2วันเนาะ
ใช่แล้วเหมือนมันมี road trip แบบขับออกไปในจุดรอบๆใช่แล้วก็
วาดิรัม ใช่เพราะว่าอย่างจอร์แดนประเทศเดียวเนี่ยก็ต้องอัมมานขึ้นเหนือไปเจราช
ทะเลทราย ครับ
ลงมาเดซีเดซีต่อไปเพทราเพทราต่อไปวาดิรัม
ครับ
วาดิรัมต่อไปอัคคาบาอัคคาบาแล้วตีกลับมาคือ อีกทริปหนึ่งดีกว่า
ครับ
คืออันนี้เป็นเจาะลึกไปเลยอียิปต์
แต่พี่แหวนอาจจะติดคิวไงคือเขามีสล็อตตรงนี้พอดีแล้วขยับอีกนิดนึงคือต้องเคลียร์งานแล้วก็เดี๋ยวจะ
อ๋อใช่ ใช่ใช่
มีปัญหาอีก
นางก็พูดอย่างนี้นางบอกถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันจะติดงานมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อืม อ่ะงั้นก็เก็บพระเจ้าอย่างเดียวก็ได้อาจจะมีส่วนได้ไหวอยู่
ก็อาจจะได้ก็ไม่งั้นถ้าเป็นอย่างนี้พี่ว่าสมมุติว่า ไคโรบินไปเลยอัสวานเที่ยวไคโร1วันไคโรกีซ่า เห็นไหมมันมีกีซ่าอีกนะ
เออ อาจจะต้องเก็บอันหลักๆเลยแล้วไอ้ยิบย่อยรอบๆอ่ะข้าม
ไคโรกีซ่า เสร็จปุ๊บบินไปอัสวาน
ครับ
ลักซอร์2วันเป็น3วันเสร็จปุ๊บบินกลับมาปุ๊บแล้วบินต่อไปอัมมาน
ครับ
อย่างเงี้ยอาจจะพอได้อาจจะพอได้
อาจจะแพ็คที่เที่ยวแบบไฮไลท์เยอะๆอ่ะให้มันหมดวันเลยแล้วก็ไอ้ย่อยๆรอบๆไม่ต้องเก็บให้ครบเราจะเอาเวลามาเดินทางเพื่อเป็นเมืองต่อไปแล้วจะได้ลุยต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่ต้อง ใช่ ใช่
มันจะช่วยประหยัดเวลา
อเล็กซานเดรียอย่างเงี้ยตัดไปขึ้นเหนือตัดไปอะไรอย่างเงี้ยอาบูซิมเบลลงใต้ตัดไปก็คือเกาะกลุ่มอันนี้อาจจะพอได้แต่ก็แน่นเนาะ
อ่าอ่า ช่วยประหยัดเวลา ครับ อ่ะ ก็เนี่ยก็ทัวร์ชะงึกเหมือนกัน
ชะงึกทำไม
ทัวร์ชะงึกมาก
กล้าจะเข้าใจจุดนี้ยิ่งกว่าชะโงกเป็นช่องสองของชะโงกอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจครับพี่แหวน คือ <laughs> แล้วก็กลับเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ถ่ายรูปพอละปุ๊บกลับแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กลับเลย เช็ค RC ใช่
ก็ตอบคำถามน้องหนูแหวนเนาะ
ครับ เดินทางปลอดภัยแล้วกันเที่ยวให้สนุกเก็บภาพมาเผื่อกั่นด้วย
ใช นางไม่รู้นางจะอะไรนางบอกนางไปทำวีซ่าไว้แล้วค่ะ
โอเค
อะไรอย่างงี้
สุดยอดเลย
ก็สำหรับแฟนรายการเนาะที่แบบ
ครับ
มาฟังตอบคำถามไม่ทันหรือจะดูรายการย้อนหลังก็ไปดูที่KanClub
ได้เลยครับผมแล้วก็ Facebook ก็มี Instagram ก็มีตอนนี้จริงๆหลักๆพี่การอยู่
ใช่
Instagram ด้วยแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อหารายการวิดีโอดู
ใช่
YouTube เลย
ดูย้อนหลังเลยก็คือเดี๋ยวนี้ดูสดทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มดู rerun ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มแต่ถ้าใครดูสดไม่ทัน rerun ไม่ทันไปดูในKanClub YouTube KanClub ทุกวันจันทร์เราอัปโหลดแต่ถ้าใครจะไปเที่ยวกับเรานะคะและ
ครับ
Go Together Travel เรามีทริปเต็มไปหมดเลยแต่ว่าอยากจะพุ่งไปที่กรีนแลนด์ 12-22 สิงหาสำหรับใครที่
ครับเต็มจริง เต็มปฏิทิน อ่า
ตอนนี้มีเวลา plan เนาะต้นปีไปจนถึงเดือนมิถุนาอะไรเงี้ยยังทันที่จะ
ครับ
plan เพราะว่า
ครับ
อย่าลืมว่ากรีนแลนด์เราต้องทำวีซ่าพิเศษ
อืม
วีซ่าไปกรีนแลนด์ซึ่งมันต้องใช้เวลาก็อาจจะแบบนะมีเวลาครึ่งปีในการตัดสินใจแต่
ครับ ครับแล้วด้วยวิวด้วยแล้วอ่ะภาษาฝรั่งเขาจะบอกว่าต้องไปดูก่อนตายอ่ะที่เนี่ย
เป็นที่เดียวครั้งหนึ่งในชีวิตที่ต้องไป
ใช่
กรีนแลนด์
นะฮะประมาณนั้นเลย ครับผมอ่ะโทรที่ไหนครับ
ก็
book ที่ไหนฮะ ได้เลย
022124212 ไปเที่ยวด้วยกันใครยังนึกไม่ออกเนาะว่าไอ้กรีนแลนด์ไปแล้วน้ำแข็งมันจะประมาณไหนเดินเยอะไหมไปดูปลาแล้วจะถ่ายรูปยังไงนอนในเรือเป็นห้องยังไงไปดูได้ใน YouTube KanClub ค่ะ4 episode ที่เราทำไว้กรีนแลนด์คนเข้าไปดูเยอะมากพี่เข้าไปดูตอนนี้แบบ
ครับ
แสดงว่าคนเขาก็สนใจเหมือนกันเนาะแบบว่าตามไปดู
อืมแล้วความรู้สึกกล้าก็รู้สึกว่ามันกริปนะมันเนียนเนียนสวยด้วยแล้วก็อยู่สบายอ่ะไม่ได้ลำบากขนาดนั้นโอเค
ก็เชิญชวนกัน
นะครับ อ้าวคราวนี้ไปไหนครับ
เราไปแคนาดากันบ้าง
โอ้อันนี้ก็ที่ตอนนั้นไปล่องเรือ
ใช
เหมือนกันไหมครับแล้วพี่เดี๋ยวช่วงหน้ามาทอล์กด้วยกันต่อกับทอล์คเรื่องเที่ยวครับ
่
Go Together Travel และ Talk เรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ชวนคุณออกเดินทางกับทริป Exotic Greenland ด้วยการล่องเรือ Albatross Expedition แวะชมหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในแถบมหาสมุทรอาร์กติก และเดินทางไปยังแหล่งมรดกโลกอย่างอิลูลิสัตไอซ์ฟยอร์ดที่มีไอซ์เบิร์กก้อนมหึมา ล่องเรือดูวาฬแล้วร่วมดื่มด่ำกับวิวระดับ 5 ดาว ออกเดินทาง 12-22 สิงหาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 02-212-4212 084-316-6132 สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน Airbnb
มาเที่ยวกันดีกว่าอยากรู้เหมือนกันกำลังจะไปทำวีซ่ารอไว้แล้วเหมือนกันแบบพี่แหวนอ่ะผืมวีซ่าแคนาดาใหม่เอี่ยมเรียบกริบ
อ ม แล้วยังไม่ได้ปึ้งด้วย
เนี่ยไม่มีรอยเลอะเลยเออ
สำหรับการเดินทางไปแคนาดาเนอะสะดวกสบายก็ต้องคาเทแปซิฟิกเลยค่ะ
ครับ ครับบินยังไงบ้างพี่
บิน แวะเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกง
อ่า
กรุงเทพฮ่องกงฮ่องกง Vancouver
โอ้บินตรงเลย
ใช่มีทุกวันด้วย
สองเล็กถือว่าสบายนะ
ใช่มีทุกวันด้วยพอไปถึงปุ๊บ ก็คือนี่เลย Airbnb
ครับเช็คอินก่อนเลย
ที่พัก
โอ้โหนี่คือ set up ห้องเขาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่เลย set up ห้อง
โอ้ นี่อยู่ใน Vancouver เลยลงสนามบินปุ๊บออกมา
อยู่ในแวน คือ Vancouver เนี่ยเป็นเมืองที่มีที่พักของ Airbnb เยอะมาก
ครับ
อยู่ใจกลางเมืองเลยคือเดินไปเที่ยวตามมุมต่างๆ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยสบายๆเลยเนี่ยดูดิบ้านเขาโอ้เนาะ การพัก Airbnb ดีมันก็ดีนะมันก็สะดวกตรงที่แบบว่า อย่างไปถึงเนี่ยเจ้าบ้านเขาจะแบบว่ามีวาง map เอาไว้คอยแนะนำว่าที่เที่ยวใกล้ๆอะไรอย่างนี้
อ่า ครับ
ก็ดีก็ลองใครอยากมีประสบการณ์แบบทำครัวมีครัวเองเขาจะมีกาแฟมีอะไรไว้ให้แต่คุณสามารถไปซื้อของมาคุกมาอะไรอย่างนี้มาเที่ยวกันบ้างเราเคยพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
ครับ
Vancouver มาครั้งนึงแล้วแต่อันนั้นเนี่ยเป็นการเที่ยวภายในตัวเมือง
ครับ
ในตัว Vancouver เองไปเที่ยวสวนสแตนลีย์พาร์คอะไรอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวออกไปเที่ยวรอบๆ
ครับ
Vancouver กันบ้างเพราะว่ามันมีรถฟรีจ้าความชาญฉลาดของการท่องเที่ยว Vancouver
คือ
<coughs> เขามีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่ใช่ไหมเช่นคาปิลาโน
ครับ
ซึ่งเหมือนเป็นแบบ ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของคนที่จะไปเที่ยวสมมุติว่าคนมีเวลาเนี่ยมันก็จะมีรถฟรีแบบนี้เว้ย
อืม อ๋อ trolley แบบยุคคลาสสิก
อ๋อ ใช่แล้วก็แบบ
แล้ว วิ่งรอบ loop รอบสถานท่องเที่ยวทั้งหมด
วิ่งแล้วดูนี่ข้ามสะพานดูวิวของ Vancouver
ฟรีเลยเหรอพี่ไม่ต้องจ่ายแบบถูกๆโอ้ยนาง
ฟรีเลย ฟรีเลยเปล่านางไปบวกในค่าตั๋วแล้วฉันว่า ไม่งั้นถ้าไม่มีรถฟรีคนจะมาไหม
ไม่มาอืม
คนก็ต้องแบบว่าเอ้ยบวกค่ารถไปก่อนไว้นู่นนี่นั่น
อืม
แต่แบบ แต่พี่ก็คิดว่าถ้าคิดในแง่การท่องเที่ยวมันเป็นการ
เขา คงโคกันหมดแล้วล่ะ
ใช่
แต่มันทำให้นักท่องเที่ยว backpack อยากไปเพราะมันเที่ยวง่าย
ใช่ใช่รู้สึกเอ้ย <coughs> รถค่ารถเที่ยวฟรีเว้ยอะถ้านั่งแท็กซี่ไปเองอย่างเงี้ยแพงนะเพราะมันก็ไกลพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยไงแต่พอมาถึงปุ๊บคาปิลาโนเป็นที่ที่แบบโอ้โหคนมาเที่ยวจะนึกถึงอะไรนึกถึงสะพานแขวนยาวๆยาวเป็น100
เป็นพัน เออ
เมตรเลย
ครับ
ข้ามสะพานนี้เป็นสะพานแขวนแล้วอยู่เหนือแม่น้ำคาปิลาโนซึ่งสูงมาก
ครับ
นี่สะพานนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินข้ามกันนี่เป็นไฮไลท์ของคนที่มาที่นี่
โอ้โหย ครับ
ข้างในป่าแน่นมากป่าแบบ
คนหรือต้นไม้ครับ
โดยเฉพาะ ฮะ
คนหรือต้นไม้
คน
<laughs> ดูประชากรบนสะพานแล้วดูน่าหวาดเสียว
ก็จะมีเสาโทเทมซึ่งอย่างที่รู้กันเนอะแคนาดาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาก็ต้องเจอกับเสาพวกนี้ที่แบบว่าเหมือนเป็นต้นกำเนิดของเขาเลยที่แบบว่ามาที่นี่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เสาโทเทมทุกที่ที่นี่ก็เหมือนทำเป็น museum ย่อมๆเอาไว้ให้คนได้ดูอะไรอย่างเงี้ยไงว่าแบบมาแล้วนะนี่ถ้าเสามาอ่านประวัติของพวกเสาโทเทมกันอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ
นี่ก็ส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นสนไม่ใช่ส่วนใหญ่บางส่วนก็จะมีสนซีดาซึ่งซีดาอย่างที่เรารู้กันว่าไม่ได้หาดูกันได้ทุกที่ก็จะมีที่เลบานอน
ครับ ครับ
ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเลบานอนเลย แต่ที่เนี่ยก็มีซีดาบ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสนหลากหลายประเภทเลยที่อยู่ในนี้
ครับ
มีมุมนึงเป็นเล่นดนตรีสดก็มีอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะลงสะพานต้องมีดนตรีย้อมใจนี่จ้ะเดี๋ยวพอลงแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายเลยนะอีเดินเนี้ยแล้วคนอ่ะ
ครับ อีเดิน
โอ้ข้ามสะพานเนี่ยแล้วคนอ่ะนี่ห้ามเซลฟี่นะจ๊ะ
อืม
มีไอ้คนเนี่ยบางทีแบบ เราจะไม่พูดว่าสัญชาติไหน
อืม
เราถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าเซลฟี่อย่างนี้มีไม้ stick เขาเขียนอยู่ว่าห้ามอะไรอย่างนี้เพราะมันอันตรายมันเดินไม่ง่ายเลยนะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอ๋อแต่น้อยกว่าอีนั่นหน่อย
อ่า อัส เอาเหรอ
อียาติงอะที่เราไปอะชื่ออะไรนะ
แล้วแต่
ลู่หลูติ้งหลูติ้ง
ลู่หลู หลูติ้งเฉียว
สะพานหลูติ้งเฉียวตุยอันนั้นอะยากไอ้นี่ยังแบบว่า
หลูติ้งเฉียว ไม่โครงมาก
แต่มันยาวไง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยช่วงศตวรรษที่ 19เนี่ยก็เนี่ยมีพวกวิศวกรมาทำงานที่นี่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะทำสะพานเชื่อมนั้นก็ใช้เป็นเชือกปอก่อน
ครับ
แขวนไปเนี่ยข้ามยาวไปเป็น100 เมตรเนี่ย
อืมแบบในจูราสสิกพาร์ค เดินอะไร
แต่ต่อมาปุ๊บ นะพอมันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวปุ๊บมาทำใหม่แต่ก็โอ้แต่ยาวมากใช่ชอบการนำเสนอเรื่องของเรื่องราวของระบบนิเวศที่นี่ที่แบบเขาแทรกตัวไว้ทุกที่เลยอ่ะ
ดีกว่าปลอดภัยด้วย โอโซนนี้เขาทำสวยอยู่แล้วอเมริกาแคนาดา
คือทำไว้เป็นน่ะช่วงนี้เป็นrainforest ก็จะแบบเป็นป่าแบบนี้นะคุณจะเจอพืชพันธุ์ประเภทนี้
อืม
มีอะไรบ้างมีต้นกำเนิดมายังไงรากพันธุ์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วข้างในไม่ได้มีแค่นี้เด็กจะชอบมากเพราะว่ามันจะมีแบบ หวาดเสียวระดับหนึ่ง หวาดเสียวระดับ2แบบ
ใครเดินได้ตรงไหนบ้างอย่างนี้
มีแบบหลากหลายรูทมากคนสามารถใช้ชีวิตได้ในนี้ได้เป็นวันเลยนะถ้าสมมุติว่าคุณ
ครับ
enjoy กับการเดินท่องธรรมชาติเพราะมันไม่ได้มีป่าสำหรับให้เด็กเดินอย่างเดียว
ครับ
มันจะทำแบบผู้ใหญ่ก็ trekking ได้
ครับ
เด็กก็สนุกได้กับการเนี่ยปีนป่ายไปตาม
ครับ
เขาเรียกอะไรนะเส้นทางต่างๆก็จะมีอย่างเงี้ยเยอะเลย
ครับ
<coughs> เดินไปเรื่อยๆเลาะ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 ไปอะไรอย่างนี้
ครับ
บางช่วง มันก็จะเป็นนี่การเดินลงมาอีกมุมนึงหลังจากไปเดินบนสะพานแขวนอะไรนู่นมาแล้ว
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นเดินบนกระจกแก้ว
โอ้
ไม่แล้วดูดิดูทางเดินดิ
เออ
แล้วมีบางช่วงเป็นกระจกใสอะไรอย่างนี้ไง
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่ ก็สวยถือว่าเขาทำโค้งออกมาให้เห็นหน้าผาให้เห็นด้านล่างข้องแม่น้ำ
เห็นต้นไม ครับ
คาปิลาโนเนี่ยเป็นทางเดินวนไปวนไปวนมาแต่เดินเป็นเนี่ยเส้นช่องแคบๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สนุกนะพี่ก็ว่า
ครับ
ถือว่าเป็นเส้นทางชมธรรมชาติที่ สร้างได้หวาดเสียวดีเพราะมันเลาะไปเรื่อยไงมันเดินเลาะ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 ไปเรื่อยต้องไปตามลูปของเขาด้วยนะ
ครับ ครับ
นี่
ครับ
แต่ทำให้รู้เลยว่าที่เนี่ย ป่าสนกับป่าไอ้พวกเฟิร์นอะไรต่างๆเนี่ยนี่ชอบอันนี้มากเขาทำให้เห็นว่าเนี่ยเวลาน้ำมันหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อน
โอ้ย อืม
50 <laughs> ปีเป็นอย่างนี้ดูปีแรกๆก่อนดูปีแรกๆมันจะมี5ปี
มันจะแบบแค่โค้งวาวเล้าใจเฉย
15 ปี อะไรอย่างนี้
อืมสักพักปุ๊บเริ่มเป็นร่อง
25 ปี
อันนี้เป็นแม่น้ำไปละ <laughs> เป็นแม่น้ำได้เลยเป็นทานน้ำเลย
50 ปี เด็กเด็กมันเห็นไหม
อืม
เป็นแบบทำให้เด็กเข้าใจง่ายไงเรื่องบางเรื่อง
ใช่มันเหมือน museum กลางแจ้ง
เป็นใช่ใช่ใช่พูดคำนี้ถูกอะไรอย่างนี้
เขาเขาเก่งอะแถวนั้นนะอเมริกายังอยู่แคนาดาเขาทำป้ายสวยนะอ่านไปหมดอ่ะดูได้ความรู้ด้วยออกมารู้สึกจะชีวะเกรดสี่แน่นอน
อืม อ่า อ่า ใช่ อันนี้ก็เป็นคาปิลาโนซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่รอบนอกของ Vancouver นะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูยังมีอีกรอบนอกก็มีข้างในก็มีแต่จะไปไหนเดี๋ยว
ครับ อ่ะ
ดูกัน
ติดตามช่วงหน้ากับทอล์คเรื่องเที่ยวตอนนี้เบรกสักครู่เดียวครับ
Go Together Travel และ Talk เรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ชวนคุณออกเดินทางกับทริป Exotic Greenland ด้วยการล่องเรือ Albatross Expedition แวะชมหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในแถบมหาสมุทรอาร์กติก และเดินทางไปยังแหล่งมรดกโลกอย่างอิลูลิสัตไอซ์ฟยอร์ดที่มีไอซ์เบิร์กก้อนมหึมา ล่องเรือดูวาฬแล้วร่วมดื่มด่ำกับวิวระดับ 5 ดาว ออกเดินทาง 12-22 สิงหาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 02-212-4212 084-316-6132 สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย Tomorrow Explorer
เมื่อกี้เหมือนเป็นสะพานแขวนเป็นเส้นทาง trek ไปแล้ว มา
ยังไม่จบเดี๋ยวมา trek อีก
trek อีกครับ
เดี๋ยวมา trek อีก
นะ
ก็เรามากันที่ Grouse Mountain
ครับ
เป็นอีกที่หนึ่ง อีกแล้วค่ะมีรถฟรีอีกแล้วเราไปตาม
ครับ
loop ของรถฟรีนี่รถฟรีของที่นี่เป็นอย่างนี้นี่
ครับ จะเป็นบัสเป็น shuttle ละ
เป็นบัสเลยแต่เราก็นั่งออกจากนอกเมืองมาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีเสร็จปุ๊บรถฟรีมาแล้วแต่ว่ามาเริ่มเสียเงินตรงขึ้นกระเช้าซึ่งขึ้นไปบน
ครับ
Grouse Mountain อะไรอย่างเงี้ยแต่มาแล้วอันนี้ขึ้นกระเช้าแล้วจ้า
ครับ
โอ้โหนี่ถ้าเป็นหน้าฤดูหนาวนะไอ้ตรงนี้ก็ต้องขาวโพลน
ขาวโพลน
อะไรอย่างเงี้ย นี่พอ summer ร้อนๆอุ่นๆเลยขึ้นมาขึ้นสูงมากนะกระเช้าเนี้ย
ครับ ครับ
ขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างบนมีอะไรข้างบนเนี้ยตอนแรกก็มา อยากรู้เหมือนกันเนอะเพราะว่ามาเราก็ไม่เคยมาไงมา Vancouver ครั้งก่อนก็ไม่ได้ออกมานอกเมืองอะไรอย่างนี้ครั้งนี้พอมีเวลาเลยออกมาดูแต่วิวมันสวยมากนะพูดถึงเนี่ยพอขึ้นมาเห็นนะ
ครับ ครับ
สวย
มันแถวนั้นมันจะใสแล้วครับฟ้ามันจะใสแล้วมันสะท้อนลงมาน้ำกับต้นไม้มันจะสวย
ใช่ ทำไมมีรอยเท้าแบบนี้คะคุณ
เป็นรอยหมี
รอยเท้าหมีเดินตามรอยเพราะอะไรเพราะที่นี่เนี่ยมีการละเล่นอะไรหลายอย่างมากเลยรูปปั้นของพวกคนที่ขึ้นมาแบบสร้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็นี่อันนี้เป็นโชว์
อ่าแถวนั้นเขาเยอะ ครับ ครับ
Lumberjack Show มีวันละ3โชว์หลัก 3รอบ
ครับ ครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่พี่ดูเนาะพี่ก็แบบฝรั่งเขาก็ชอบดูเนาะฝรั่งแบบ ก็สนุกดีอ่ะมันก็เป็นโชว์อะไรนะเขาเรียกโชว์อะไรนะที่ก้าบอกอ่ะคนตัดไม้
โชว์ตัดไม้อ่า
ดูดิยังกะลิงเนี่ย
อุ้ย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 แล้วปีนขึ้นไปแบบ เขาใช้รองเท้าเลยอ่ะ
เรียนเชิญมาเกาะสมุยดีไหม คือแบบปีนโชว์มันก็สนุกนะมันก็โชว์แบบประมาณ40นาที
ครับ
ก็เป็นโชว์แข่งกันระหว่างทีมนี้กับทีมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นตัดไม้ตกลงมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งที่แบบว่าคนที่ขึ้นไปเที่ยวมันรวมอยู่ในตั๋วอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของคนที่มาที่นี่ก็คือมันก็จะเป็นเนี่ยมาดูหมีกริซลี่
ครับ
เหมือนหมีสีน้ำตาลเนาะ
อ่าฮะ
ก็ แต่มันจะไม่ออกมานะมันก็จะมีโซนพี่ชอบการทำที่เนี่ยคือเหมือนกับว่า เขาไม่ได้เลี้ยงตามธรรมชาติแต่เขาให้อยู่ตามธรรมชาติอะ
ครับ
เหมือนกั้นบริเวณไว้ก็จริงแต่ว่าไอการกินอยู่เนี่ย
คือสภาพแวดล้อมเหมือนเสมือน
เดินอยู่ในป่าเลย
อยู่ธรรมชาติ
ก็เดินอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยก็ โอ้โหเป็นดาราของที่ Grouse Mountain เลยคนมาก็คือมาดูหมีสีน้ำตาลเพราะว่า มันเป็นแหล่งที่อยู่ของมันนะแถบแคนาดาแถบอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าถ้าเดินไปอย่า เพราะมันมี trail ด้วยไงเขาบอกต้องเดินดีๆเพราะเดินไม่ดีอาจจะไปเจอหลงแล้วก็ไปเจอ
หลง กับสิงสารสัตว์
หมี อาจจะแบบว่าเจอในธรรมชาติเองหรืออะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้มันมี
เออ
trail เราก็เดินไปเหมือนกันไปเดินดูตามมุมต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ อู้สวย
มันเหมือนมันจะมีตาม loop ของมันอะว่าไอ้ตรงนี้เป็นโชว์ไอ้นี่ไอ้ตรงนี้โชว์นกแก้วไอ้ตรงนี้โชว์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ลองไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับนักเล่นสกีถ้าเป็นฤดูหนาวที่นี่เป็นมีเลนสกีที่ดีมาก เขาบอกมีให้สำหรับนักสกีทุกระดับเลยตั้งแต่
อืม
beginner ไปยัน pro อะไรอย่างเงี้ยเข้าเมืองกันหน่อยในเมืองก็มีอีกหลายที่นะ
ครับ ครับ
คือถ้ามีเวลาลองมาเดินกันได้ เราจะพบว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ เหมือนผู้คนมาเพื่อต่อเรือ
จริง <laughs> มันเป็นเมือง transit ยังไงไม่รู้
เออเหมือนมันเป็นเมืองที่แบบ transit คือที่เดินสวนกับเราบนท้องถนนเราจะรู้สึกทันทีแล้วมา cruise มา cruise มา
มันคือ
cruise เพราะว่าถ้าเราไปเดินไปตรงท่าเรือเราจะพบว่า มันมีเรือจอดอยู่แบบโอ้โห
ครับ
คือ Vancouver คือ port ใหญ่พอๆกับไมอามี่อ่ะ
อ่า ครับ
คือเท่าที่พี่เห็นนะในโลกนี้มีอยู่สองที่ที่แบบเป็น port ใหญ่มากสำหรับการ cruise ก็คือ ไมอามี่กับที่คือ
ครับ
Vancouver เรือนี้จอดเรียงกันเลยยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยจอดเรียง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 
ครับ อ่ะหรือถ้าไม่สบายกระเป๋าไม่สบายกระเป๋าก็ expat มาทำงาน
เออ
ใส่สูท
เออ
แต่งชุดใส่เชิ้ตเชิ้ต
แต่คนจีนเยอะมาก
<laughs> เยอะเลยใช่ไหม
Vancouver เป็นที่ที่แบบ มีคนจีนเข้าไปตั้งรกรากอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ว่ามีไชน่าทาวน์
ใหญ่มาก
<laughs>
อ่ะแต่มุมแก๊สทาวน์อ่ะไปแก๊สทาวน์กันไปดูกันแก๊สทาวน์นี้เป็น ถือว่า สำหรับคนแวะเวียนมา Vancouver เนาะนี่คือมุมที่ทุกคนจะต้องมายืนแล้วก็โพสท่าแล้วก็รอฟังไอ้อะไรนะ
ครับ ระฆังเหรอ
ไอเออไอ้นาฬิกาไอ้น้ำอ่ะที่มันจะวูดแล้วก็
นาฬิกา ครับ อะไรนะมันอะไรก๊อกเกิลสเปลอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวมันจะพ่นออกมาเดี๋ยวมันจะพ่นออกมาเนี่ยเออต้องรอดู
เออจำสะกดไม่ได้ละ
นี่เลยถนนนี้เลย ก็คนก็จะมารอดูอีนาฬิกาไอ้น้ำแต่เป็นถือว่าเป็นย่านช้อปปิ้งย่านกินดื่ม ย่านที่ จะเรียกว่ามันเป็นถนนอะไรดีอะถนนที่ ย่านใจกลางเมืองพอดีเออ
อ่า อืมอ่าอืมอ่า
ช้อปปิ้งกินดื่ม
อ่า
จบอยู่ที่ถนนนี้
ครับ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างเนี่ยบางทีเดินบนท้องถนนเราก็รู้สึกมา cruise มา cruise มา cruise เนี่ยมันเป็น character ของคนมา cruise ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ทุกคนก็จะมารอนี้นี่นาฬิกาไอ้น้ำมันจะตีทุกน่าจะทุก 15 นาทีไหม
อ่าฮะ
แต่ก่อนพี่คิดว่าทุกครึ่งชั่วโมงแต่พี่รู้สึกว่าพี่เดินผ่านไป15 นาทีใช่
อ๋อเป็น steam clock ไม่ใช่เป็นนาฬิกาที่
ไม่
ยุโรปมันจะแบบมีอะไรโผล่มาไงแล้วก็หมุนติ้งติ้งติ้งอันนี้มันนาฬิกาน้ำ
อืมอ่า เหมือนพรากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบอ่ะกระโดดกระเด้งออกมาอะไรเงี้ยอันนี้ไม่อันนี้ไอ้น้ำใช่ก็ถือว่าเป็นเหมือนแบบว่าเออนะเป็นที่ที่เวลาคนมา
อ่า อ่า ครับ อ๋อเป็นนาฬิกาน้ำ
Vancouver ปุ๊บก็ต้องมา
กินกาแฟเสร็จก็เดินไปจับเวลามันแล้วเดินไปดูมันหน่อย
เราไปดู <laughs>
เดินไปถ่ายวิดีโอ สักคลิปหนึ่ง
แต่อย่าลืมว่า Vancouver ไม่ได้มีแค่นี้
ครับ
Vancouver ยังมีหาดมี ย่านริมน้ำที่ให้ทุกคนมา enjoy กับชายหาด sunset อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชอบมากชอบมาก
พี่ว่าเนี่ยมันทำให้ Vancouver เป็นเมืองน่าอยู่พี่ในส่วนตัวพี่นะ
มีเสน่ห์ ติดอันดับพี่ติดอันดับครับติด 1ใน
ใช่เพราะว่า
10 เลยมั้ง1ใน 5
คือ ไม่ว่าจะโหวตกี่ครั้งอะ
ครับรู้สึก top 3 เลยด้วยมั้ง
ไม่มีปีไหนที่ Vancouver ไม่ติดหนึ่งในเมืองน่าอยู่ของโลกเออ
ครับ
คือมันทั้งสะดวกสบายมันทั้ง
ครับ
เอื้ออำนวยให้กับคนในทุกสิ่งอย่าง
ครับ
เออในทุกเรื่องเลยอะทั้งเรื่อง การใช้ชีวิต
ครับ
กิจกรรมต่างๆนานาความปลอดภัย
พระอาทิตย์ตก sunset
ชายหาด
สวนมีครบเลย
จะอาบแดดได
มันครบใน้ที่เดียว
เอออะไรอย่างเงี้ยเออถูกครบในที่เดียวเนี่ยดูสิ
ครับ ใช่
เห็นไหม
อืม
มันคือเมือง ในทัศนะพี่นะมันเป็นเมืองรื่นรม
ครับ
เออ มันเป็นเมืองรื่นรม
ป่าพี่ซื้อบ้านสักหลังหนึ่งที่นู่นเดี๋ยวผมนอนห้องใต้หลังคาก็ได้
คุณจะ
ถึกถูก
อ่ะ
ถูกถูกระดับพิการ
เดี๋ยว ไป Airbnb บ้านเมื่อกี้ก่อน
<laughs> เออไม่มีตังค์เราเช่าอยู่ไปก่อนแล้วกันเนาะ
เอออะไรอย่างงี้อ่ะอ๋อมุมนี้เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเป็นมุมกินดื่มเหมือนกัน
เออ ครับ
เป็นมุมกินดื่มนี่ Vancouver Convention Center ก็คาเฟ่เต็มเลยเห็นไหม
ครับ ครับ
ส่วนพี่ก็ฝากท้องไว้กับอี Cactus Club เมื่อกี้ทุกวันเลยมันมีหลายสาขาไงรู้สึกกินแล้วชอบก็แบบเออมันจะมีหลายสาขาในตัวเมืองก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ครับ หลากหลาย เมนูมันหลากหลายใช่ไหมครับ
ใช่ อ่ะอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นหย่อมย่านที่เหมือนพวกนักท่องเที่ยวพวกอะไรอย่างงี้ก็จะมาตรงนี้เขามีไอ้นี่ด้วยนะ
ครับ
seaplane เพิ่งรู้
บินไปไหนอะ
ไม่รู้
ไปลงไหนอะ
ถ้าไม่มายืนตรงนี้จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ย
หรือเป็นเกาะเป็นเกาะ
ตลอดเวลาคิดว่ามีเฉพาะฟิจิกับมาลดีฟเท่านั้นที่มี seaplane ปรากฏมาลดีฟไอ้ Vancouver มีแล้วนี่ดูเอาไว้ให้คนนั่งนั่งเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อยใช่ไหมนั่งจ้ะตากแดด
ครับ เก้าอี้อาบแดด
เออไปเก้าอี้อาบแดดอะไรอย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วทั้งหมดนี้ก็คือแวนคูเวอร์รอบๆ
อืม ครับ
Vancouver นะ
ครับผมเป็นเมืองชิลๆอ่ะบรรยากาศดีพลังมันดีอ่ะเวลาไปทุกคนผ่อนคลายหมด
เนาะ เออ
นะครับผม
ร่มรื่นร่มรื่นอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา
ครับทิพยประกันภัยครับแล้วก็ร้าน Together Cafe and Bar นะครับอยู่ที่ซอยประเสริฐมนุกิจ33เข้ามาได้เลยนะครับอยู่ปากซอยเลยนะฮะเครื่องดื่มเย็นชื่นใจมาก
อยู่ปากซอย
ครับผม
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตาม
เอา Vancouver จบแล้วเหมือนกัน
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วหนึ่งเทป
ไม่ยืดเยื้อ
ไม่ยืดเยื้อ
ไม่ยืดเยื้อแต่ว่าจริงๆอยากเอาพวกอันนี้มาเหมือนกันนะมีคนบอกว่าอยากให้เอาพวกเลบานอนอะไรอย่างนี้มา
เออเออ
ยังไม่เคยเล่าในทอล์คเรื่องเที่ยวใช่ไหมเลบานอนน่ะ
ยังครับยังครับ
เดี๋ยวไว้รอดู
ได้เลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวติดตามกันละกันกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง
เที่ยวมาทอล์ค
บอกทุกเรื่องเที่ยวนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ